อ่อนซ้อนเด้โลกไสลางมานี่ไก่น้องจากพ่อแม่ ลาคำเอ้ยบ่ทันเท่าบ่ทันเจงก็มาตายจากตำรวจทำให้พ่อเกตน้ำเน่งกลางเว้นเอ้ยโพดนั้นคำกลางคืนเอ้ยหาตามว่าอยากปล่อยก็ได้เส้น จะไม่นั่นแจ้งจะไม่นั่นหุง ไปเด้อจังไม่นั่นแจงหายดอกนอนความกระป๋องไง พ่ออยากตายน้ำลูกหลางหมดตาตนน้อได้พ้นโศกไม่ใหญ่ ไปเด้อโศกได้มีลูกน้อย ลดทำให้มาตายจ้อยจากไป ลาคำเอ้ยมาจากคนแต่นี้ลางเสียดายเด็กคำเพียงมานี้ก่อนตำตอนลูกพ่อเอ้ย อ่อนสอนเด้ลูกแก้วสังมาเป่าดอกล้วนตายแง่ ลาคำเอ้ยเจ้านั้นตายไปแล้วพอที่ไปส่งเขาแนวกินน้อน้อไปส่งลูกพ่อเอ้ย ให้ลูกนอนยบป่าสาสิหาเอิ้นดอกเรียกจางเมื่อนี้นั้นเตือนตั้งแต่เศร้าแต่ก่อนไกลบ่ทันขันเนี่ยไม่ใหญ่เอ้ยขยันไปขยันมาบ่จมเลยข้างลา ญาความอยากเห็นหน้าหัวตาตุนให้พ้นโศกแม่ใหญ่เอ้ยเนี่ย ญาความอยากเห็นหน้าหัวตาตนในเบา ตองมัตตะกนทะเลเอ้ยเจ้ามาดอกหาพอพอเดียวดอกหอเข่าดอกมาตอนยาสุนานหนึ่ง น่าสงสารหนอเหลือให้เอิ้นลูกสายจนเสียงลามหนึ่ง เอิ้นบ่มาคำมังเดินเรียบรอบป่าซาน้ำตาห่วง หนึ่ง ว่าลังน้องเลวลานา ลาคำ โอ้ย โอ้ย นางโอ้ยน้อยน้องน้อง